รีวิวกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ไม่ต้องเดินสายไฟ ต้องมาดูกันครับวันนี้ครับเราจะมารีวิวกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ตัวนี้ครับตัวขาว สะดวกสบายมากไม่ต้องเดินสาย เรียกดูจากมือถือได้ ดูจาก บางครั้งเราอยู่นอกบ้านเราก็เรียกดูจาก 4G ก็ได้ แต่มันไม่ได้ใส่ซิมนะมันต้องมี Wi-Fi เดี๋ยวอธิบายในตอนท้าย ก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัวนี้ไป ตัวเนี้ยมันข้อดีของมันคือมันเป็นสปอตไลท์ด้วยเป็นกล้องวงจรปิดด้วยแต่ข้อเสียคือภาพโคตรห่วยแตกเลย ภาพห่วยแตกห่วยแตกมาก ผมก็เลยไม่ขาย เนี่ย ก็ตัวเนี้ยไม่ขาย 2,000 กว่า 2,000 กว่าเกือบ 3,000 ไม่ขายเพราะว่ามันห่วยแตกไงเนี่ยดูดิ คือจริงๆอ่ะมันก็คือสปอตไลท์แล้วแค่มันแค่ติดกล้องธรรมดานี่แหละเอามาติดกับสปอตไลท์เนี่ยห่วย เนี่ยขนาดของที่ได้ตรงปกยังห่วยนะ ต่อไปนี่กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์นี่อันนี้เป็นกล้องแท้ๆผมรู้สึกว่าประทับใจมัน เกิดต้องบอกก่อนตัวนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่เห็นมีคนชอบถามราคา ราคามัน 2,000 2,000 กว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเกิด1แถม 1,000 กว่าบาทน่ะโดนกันมาเยอะแล้วอันเท่าฝ่ามืออะไรประมาณนี้อันนี้ขนาดอันละ 2,000 กว่าเนี่ยกล้องมันยังไม่ค่อยชัดเลย ฉะนั้นน่ะใครจะซื้อกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์อย่าดูที่ราคาอย่าดูที่ราคาของราคาถูกกับของโดนหลอกสปอตไลท์โซล่าเซลล์ที่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย1แถม1มีกล้อง <laughs> โดนหลอกกันมาเยอะแล้วไม่เชื่อลองไปซื้อดู ไอ้คลิปที่แล้วที่ผมรีวิวมีคน โดนหลอกมาเยอะอันนี้ระวังนะในการซื้อกล้องนะมาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้คือข้อดีของมันคือดูผ่านมือถือได้นี่ดูนี่อันนี้มือถือ นี่เห็นไหม นี่มือถือ เนี่ยผมโยกตัวไปทางซ้ายนี่ โยกตัวไปทางขวา เนี่ย มันดูผ่านมือถือได้นะเดี๋ยวกดเต็มจอก่อน เนี่ย กดเต็มจอเนี่ยกล้อง นี่ เดี๋ยว นี่กล้องอันนี้คือกล้องเนี่ยเห็นปะ กล้องนี่ชี้อยู่นี่เห็นปะดูผ่านมือถือเนี่ย เดี๋ยวผมโยกตัวไปทางซ้าย โยกตัวไปทางขวา เนี่ยเอามือถือมาบังกล้องก็ยังได้เนี่ยเห็นปะเป็นรูปมือถือเลยเอามือถือมาบังกล้องเนี่ยมันดูผ่านมือถือได้ มันดูผ่านมือถือได้และที่สำคัญเนี่ย สมมติผมอยู่นอกบ้านใช่ปะผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ดูผมเอาให้ดูเลยนะเนี่ยฮะ ผมเปิด 4G เปิดข้อมูลมือถือไม่ได้เปิด Wi-Fi แล้วอยู่นอกบ้านเราก็สามารถดูภาพได้ว่าเอ๊ะ มีคนมาอะไรหรือยัง เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่ก่อน เนี่ยเห็นปะดูมือถือเนี่ย อันนี้ผมเนี่ยถ่ายเสื้อเหลืองๆอยู่เนี่ย มันดูผ่านมือถือได้อ่ะ นี่ดูความสะดวกสบายมันเป็นแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่คนช่องอื่นเขารีวิวเขาบอกว่าโอ้มันสะดวกสบายแต่จริงๆนะไอ้กล้องตัวเนี้ยมันมีข้อจำกัด มันมีข้อจำกัดเยอะพอสมควรสิ่งที่ช anel อื่นไม่บอกเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า อันแรกคืออะไร ข้อจำกัดอันแรกเลยนะอย่าลืมสิ อย่าลืมสิว่ามันเป็นกล้องวงจรปิด แบบไร้สาย แบบไร้สายใช้แผงโซลาร์เซลล์ไม่ต้องเดินสายใช้ Wi-Fi แล้วทำไมถึงต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมถึงจะใช้แบบไร้สายเพราะว่าที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงถูกปะพอไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเอ้า ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงแล้วมันจะมีไฟฟ้า จ่ายไฟให้ไอตัวเราเตอร์นี่เหรอเนี่ย อันนี้สมมติเป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตบ้านนะ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็ต้องไม่มีเน็ตบ้านถูกปะพอไม่มีเน็ตบ้านปุ๊บมันก็จะดูผ่าน 4G ไม่ได้ถูกไหม มันก็ดูผ่าน 4G ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือข้อจำกัดแรกเลยนะที่หลายอันเขาไม่ได้บอก มันจะดูผ่าน 4G ไม่ได้ เนี่ยพอไม่มีเน็ตบ้านปุ๊บมันก็ดูผ่าน 4G ไม่ได้พอดูผ่าน 4G ไม่ได้ทำไงจะดูภาพนะท่านก็ต้องมาเข้าใกล้ๆคือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกล้อง Wi-Fi มันเป็นกล้อง Wi-Fi ถ้าเกิดไม่มีเน็ตนะไม่มีเน็ตจริงๆนะท่านสามารถเอามือถือมาเชื่อม เป็น hotspot เขาเรียก hotspot อะไรนั่นแหละเชื่อมแล้วก็ดูผ่านมือถือแต่ถ้าเกิดท่านอยู่ไกลๆจากไอ้กล้องตัวเนี้ย มันก็ไม่ได้แหละเพราะว่ามันไกลไง แต่สมมติถ้าเกิดติดในที่มันมีเน็ต ติดในที่มีเน็ตท่านก็เชื่อมผ่าน hotspot แล้วให้ไอ้กล้องเนี่ย ไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์แล้วเราเตอร์มันถึงจะแบบจะปล่อยภาพไปทางอินเทอร์เน็ตอย่างนั้นคือดูผ่านเน็ตได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตสมมติเนี่ยท่านไปติดตามบ่อปลาในป่าลึกอินเทอร์เน็ตไม่มีเนี่ย วิธีจะเรียกดูภาพแบบ real time ทำได้แค่ต้องไปอยู่ใกล้ๆต้องไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็ต่อแบบ Wi-Fi Hotspot ก็คือเอาเชื่อม Wi-Fi เข้าตัวนี้แล้วก็เปิดภาพดูอันนี้คือข้อจำกัดนะ มันเป็นข้อจำกัดจริงๆมันเป็นข้อจำกัดของไอ้โซล่าเซลล์แบบ Wi-Fi ซึ่งโซล่าเซลล์แบบ 4G ก็มีนี่เอามาโชว์ก่อนนี่โซล่าเซลล์แบบ 4G เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ในคลิปหน้าโซล่าเซลล์แบบ 4G อ่ะอันนี้ข้อจำกัดคือมันบันทึกภาพได้แต่เวลาถ้าเกิดสมมติในที่ที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตในที่ที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านในที่ที่มันไม่มี Wi-Fi เราเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ท่านดูได้แค่ต้องมาใกล้ๆ อันนี้ข้อคิด ข้อควรรู้ในการซื้อกล้องเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะ กล้อง 4G กล้อง 5G อะไรเงี้ยบางคนโดนหลอก อันนี้เขาเรียกว่ากล้อง 4G เนี่ยกล้อง 4G คือกล้องใส่ซิมนะ กล้อง 4G คือกล้องใส่ซิม 4G ย่อมาจาก 4 generation คือ มือถือรุ่นที่ 4 4 generation mobile คือมือถือยุคที่ 4 คือเนี่ย 4G เป็น mobile เป็นแบบใส่ซิม แล้วกล้อง 5G เนี่ยท่านอย่าเข้าใจผิด กล้อง 5G ไม่ได้ใส่ซิมนะณวันที่อัดอยู่ปี 2021 กล้อง 5G ยังไม่ได้ใส่ซิมนะ กล้อง 5G คือกล้อง Wi-Fi ชนิด 5G อ่ะต้องอธิบายอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวท่านโดนหลอก ท่านจะเลือกซื้อไอ้กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ บางคนโดนหลอกไง บางคนผมบอกว่าเนี่ยกล้อง 4G ราคาประมาณ 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกอุ้ยกล้อง 5G แค่ 2,000 3,000 เองอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกอย่างนี้ ไอ้ที่บอกว่ากล้อง 5G อะผมกล้ายืนยันเลยว่ามันไม่ได้ใส่ซิม 5G คืออะไร 5G คือเป็นความถี่สัญญาณ Wi-Fi 4G ย่อมาจาก 4 generation 4G แต่ 5G ไม่ได้ย่อมาจาก 5th generation แต่เป็นคลื่น5 กิกะเฮิรตซ์คือต้องบอกอย่างนี้ Wi-Fi อ่ะ Wi-Fi มันมี 2 คลื่น คือ Wi-Fi มันมี 2 คลื่นคือ 2.4 กับ 5 กิกะเฮิรตซ์อันนี้ท่านต้องดูก่อน ก่อนที่จะ 4G อะไร เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย Wi-Fi มันมี 2 คลื่น เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ เนี่ยเห็นปะ Wi-Fi มันจะเป็นคลื่น 2.4G กับ 5G ซึ่งบางอันมันก็จะเป็น 5G เนี่ยเห็นปะไอ้คลื่นเนี้ยไอ้ Wi-Fi นี่เห็นปะ HL Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคลื่น 5G อันนี้เป็นคลื่น 5G คลื่น 5G คือสัญญาณความถี่ 5G ไม่ได้เป็นซิมการ์ด 5G เนี่ยบางคนสับสนตรงเนี้ย ผมต้องพูดไว้ก่อนเอาง่ายๆถ้าเกิดท่านอยากได้มือถือที่ดูผ่านเน็ตนะให้เลือกไม่ใช่อยากมือถือ อยากได้กล้องที่ดูผ่านเน็ตนะให้เลือกหน่อยให้เลือกไอ้กล้อง 4G กล้อง 4G ดูผ่านเน็ตได้ ใส่ซิม ท่านอยากซื้อกล้องที่ใส่ซิมแล้วดูได้ ให้หาคำว่า 4G แต่ถ้าเกิดท่านไปเจอคำว่า 5G ท่านอย่าเข้าใจว่า 5G คือการใส่ซิมณวันปัจจุบันน่ะไม่ใช่ เพราะว่าอะไรณวันปัจจุบันน่ะที่ผมพูดอยู่อะมือถือ 5G ยังมีไม่กี่รุ่น มือถือ 5G ที่ถูกที่สุดคือราคา 10,000 บาท 10,000 บาทที่ผมหาได้นะ 10,000 หรือแบบเกือบหมื่นนะมือถือ 5G มือถือส่วนมากยังเป็น 4G อยู่เลย เทคโนโลยี 4G เป็น generation ที่ 4 เพราะว่า 5G มันเพิ่งออกมาปี 2020 มาพัฒนาตอน 2021 ฉะนั้นน่ะการที่ท่านซื้อกล้อง Wi-Fi นะบางคนผมโดนแน่นอน คลิปนี้เป็นรีวิว กล้องโซลาร์เซลล์แล้วก็ความรู้ในการติดตั้งกล้อง บางคนเจอแน่นอน เจอว่าแบบเฮ้ยซื้อกล้อง 5G ที่ใส่ซิมอยู่ไหน ไม่มีครับพี่น้อง กล้อง 5G มันคือกล้อง Wi-Fi อะเอาอย่างนี้อธิบายอีกครั้งบางคนบอกว่า ผมชอบพูดซ้ำวกไปวนมา ผมพูดครั้งเดียวท่านก็ไม่ทันกัน ท่านต้องตามคนที่อันนั้นด้วย คือเอาอีกครั้งหนึ่งถ้ากล้อง 5G อ่ะคือกล้อง Wi-Fi กล้อง 5G คือกล้อง Wi-Fi กล้อง 4G คือกล้องมือถือ เอาตามนี้ ถ้าเกิดใครบอกว่าผมพูดผิดมาคอมเมนต์มาดีเบตกันได้ เอ้ยไม่ใช่ดีเบต มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ แต่ณปัจจุบันอะผมคิดว่ากล้อง 5G ยังไม่มี กล้อง 5G ยังไม่มี คือต้องอธิบายอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อย work อะคือกล้องมันทำไมต้องมี มันทำไมต้องโฆษณาเพราะว่า 5G เพราะว่ากล้องทั่วไปเนี่ย อย่างไอ้ตัวเนี้ยกล้องอันเนี้ยมันรับ Wi-Fi ได้แค่คลื่น 2.4G 2.4G คือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งรุ่นมันเป็นรุ่นเก่า ถ้ารุ่นใหม่มันเป็น 5 กิกะเฮิรตซ์ถ้าเกิดสมมติท่านมีตัวปล่อย Wi-Fi 5 กิกะเฮิรตซ์แล้วท่านซื้อ Wi-Fi มาไอ้กล้อง 2.4 กิกะเฮิรตซ์มันจะเชื่อมกับ 5 กิกะเฮิรตซ์ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ แต่ปัจจุบันอะเราเตอร์มันก็ผลิตทั้ง 2.4 และ 5 อย่างเราเตอร์บ้านผมมันก็มีทั้ง 2.4 และ 5 ประมาณนี้ อ่ะอันนี้เป็น Wi-Fi พูดง่ายๆถ้าเกิดท่านอยากได้กล้องใส่ซิมไปหาคำว่า 4G นะ แต่ไอตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นกล้อง 5G นะ ต้องเชื่อมสัญญาณ 2.4G แต่ 5G นะ ถ้าเกิดสมมติถามว่าดีไหมผมว่าไม่ดี 5G ข้อดีของมันคืออะไร ความกว้างของสัญญาณมันกว้าง มันเร็วกว่า 5G มันเร็วกว่า 2.4G อันนี้พูดในเรื่องของ Wi-Fi นะแบบบางคนไม่ทัน เราพูดในเรื่องของ Wi-Fi ไม่ได้เป็นแบบใส่ซิม 2.4G ช้ากว่า 5G แต่ 5G ระยะทาง ระยะสัญญาณสั้นกว่า 2.4G และผมก็มองว่าเนี่ย แค่ไอ้กล้องวงจรปิดนะไอ้กล้องตัวเนี้ย 2.4G ก็พอแล้วเนี่ย กล้องตัวนี้ 2.4G เห็นปะอันนี้กล้องนู่น อันนี้เนี่ย ผมมาอยู่นอกตัวบ้านด้วย เนี่ยบ้านเราเตอร์อยู่ในบ้าน กล้องอันเนี้ยมันก็ส่งมาถึง เพราะว่ามันใช้คลื่น 2.4G แต่ถ้าเกิดมันใช้คลื่น 5G คลื่น 5 กิกะเฮิรตซ์ไม่ได้ 5G มือถือนะ 5 กิกะเฮิรตซ์ Wi-Fi ไม่ถึง เพราะว่า 5 กิกะเฮิรตซ์คลื่นมันสั้น เนี่ยอันนี้คือก่อนที่จะเลือกซื้อกล้อง หรือเลือกซื้อกล้องเราต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราจะซื้อมาในรูปแบบไหน เราจะซื้อมาถ้าเกิดคุณจะซื้อมาเพื่อที่จะแบบว่าใช้งานในที่ไม่มีเน็ต แล้วแต่แค่เชื่อม เขาเรียกว่าอะไรนะแค่เชื่อมมือถือดูแบบไม่ได้ดูแบบเรียลไทม์ใช้กล้อง Wi-Fi รุ่นไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะไปในที่ที่ไม่มีเน็ตไปในที่ที่ไม่มีเราเตอร์ ในที่ไม่มีสัญญาที่ไม่มีเน็ตบ้าน แต่อยากดูภาพแบบเรียลไทม์ท่านต้องไปซื้อกล้อง 4G ซึ่งราคามันพอสมควร เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟัง เฮ้ย เดี๋ยวผมแอบดูแบตมันก่อน เมื่อกี้แบตมันเหมือนโผล่ออกมา แบต ใช้4ก้อนนี่ แบตก็ใช้4ก้อน18650 4ก้อน ดูคร่าวๆแล้ว อ๋อตอนแรกผมนึกว่ามันเปลี่ยนแค่บนหัวไอ้กล้อง 4G ตรงนี้แบต18650 4ก้อน โอเคมาต่อแบต4ก้อนรู้แล้วเดี๋ยวไว้ทำคลิปหน้าเนี่ย ไอ้กล้องอันเนี้ย เห็นไหม ว่า ความแตกต่าง ของกล้อง 4G 5G มันเป็นประมาณนี้ คือเนี่ยอันแรกอ่ะท่านต้องเลือกก่อนว่าจะเอาเป็นไร้สายแบบไหน จะเอาไร้สายแบบไหน 4G หรือว่า 5G หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าท่านต้องดูก่อนว่าเอ้ยกล้อง 4G กล้อง 5G มันต้องดีกว่า 4G ดิไม่ใช่หรอก 5G คือมัน Wi-Fi 5G คือ Wi-Fi ส่วน 4G คือเน็ตใส่เน็ตเนี่ยไอ้อันเนี้ยมันจะสามารถใส่ซิมได้ มีช่องให้ใส่ซิมเนี่ย ใส่ซิม เราสามารถใส่ซิมลงไปได้ แล้วมันก็จะรับคลื่น 4G ซึ่งกล้อง 5G นะปัจจุบันอย่างที่บอกอะคลื่นที่ใส่ซิมแล้วรับคลื่นมือถือนะแยกให้ออก กล้องที่ใส่ซิมแล้วรับคลื่นมือถือ 5G ผมมองว่ายังไม่มีและมันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรด้วยนะเพราะว่า 4G คลื่น 4G มันก็เพียงพอแล้วนะคลื่น 4G ความไวมันก็เพียงพอแล้วนะความไวเฉลี่ย 4G อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ 30-40 เมกะบิต per sec มันก็เพียงพอในการรับส่งข้อมูลแล้วอย่าง 3G มันอาจจะยังช้าเพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ2เมกะบิตการโหลดภาพอะไรอย่างนี้มันยังช้าๆแต่ถ้าเกิด เป็นกล้อง อะใส่ซิม 4G ก็เพียงต่อให้มันมี 5G อะผมก็แนะนำให้ท่านซื้อ 4G อยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเอามาเร็วเปล่าๆเพราะว่าภาพในกล้องไฟล์อะไรมันก็ไม่ได้ใหญ่ แต่ณปัจจุบันอย่างที่บอกอะ 5G กล้อง มันคือ 5G แบบ Wi-Fi ไม่ได้ 5G แบบใส่ซิม ฉะนั้นน่ะ อย่าโดนหลอก อย่าโดนหลอกเนี่ยอย่างไอเนี้ยอย่างไอเนี้ยเขียน Wi-Fi ก็ Wi-Fi ไอ้กล้องตัวเนี้ยก็ใส่ 4G เอ้ยไม่ใช่ 4G โอ้ ประสาทไปหมดแล้วไอ้กล้องอันเนี้ยก็ใช้ Wi-Fi ชนิด 2.4 กิก อ้าว ผมจะแยกเป็น2คำเลยนะ 4G ผมจะใช้คำว่า 4G ส่วน 5G ผมจะใช้คำว่า5กิกละกัน จะได้ไม่งง แต่มันเนี่ยไอ้อันเนี้ยมันใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ กล้องอันเนี้ยก็ใช้คลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Wi-Fi กล้องวงจรปิดแบบ Wi-Fi ที่ใช้ที่รับคลื่น5กิกะเฮิรตซ์ได้หรือรับคลื่น 5G ได้มันก็มีแต่ไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าผมมองว่ามันไร้สาระสำหรับผม เพราะว่าคลื่น 5G จะเอามาทำไมในเมื่อ ในเมื่อมันแบบว่าสัญญาณมันส่งได้ใกล้กว่ามันแค่แรงกว่าคือมันจะแรงๆอ่ะมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆพออยู่ใกล้ๆใช่ปะสมมติมันอยู่ในบ้านใช่ปะ ก็ลากสายเน็ตหรือลากอะไรอย่างงี้ไม่ดีกว่าหรอ มันทำไมต้องแบบ 5G มันแรงกว่าแต่ มันสั้นกว่า 2.4G ความเร็วก็พอคืออย่างที่บอกอะซื้อกล้องแล้วอย่าแบบโอ้โห 5G มันต้องดีกว่า 2.4G ไม่ใช่หรอกเพราะว่า ความเร็วในการรับส่งข้อมูลอะมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายมหาศาลอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย มันใช้แบบไม่ถึงเมกอะมันใช้ไม่ถึงเมก อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อ่ะอันนี้เป็นการต่อ Wi-Fi เนี่ยอันนี้ผมต่อ Wi-Fi อยู่นะ Wi-Fi ที่บ้าน คือต่อ Wi-Fi ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้กล้อง มันจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้ว Wi-Fi มันก็จะออกเน็ตนอก แล้วมือถือผมก็จะต่อกับ Wi-Fi ไอ้ตัวนี้นี่ คือถ้าเกิดต่อกับ Wi-Fi อย่างนี้เนี่ยเห็นปะ มัน จะช้านิดนึง ทำไมมันถึงช้าเพราะว่าเนี่ย มือถือเครื่องเนี้ย มันต้องวิ่งเนี่ยท่านนึกภาพเอา เนี่ยคือถ้าเกิดต่อกับ Wi-Fi นะ มือถือมันต้องวิ่งไปหาเราเตอร์ซึ่งระยะทางไกลพอสมควร แล้วเราเตอร์ก็ต้องวิ่งมาหากล้องถูกปะเราเตอร์วิ่งมาหากล้องแล้วก็วิ่งมาหามือถือซึ่งสองอันนี้มันอยู่ไกลมันทำให้เราเตอร์หมดแรงถ้าเกิดเนี่ยผมยังต่ออยู่ต่อไม่ได้เลยเพราะว่าระยะทางมันไกล เนี่ยอันนี้คือข้อจำกัด แต่ถ้าเกิด ท่านอยากให้ต่อได้เนี่ยปิด Wi-Fi ที่โทรศัพท์ปิด Wi-Fi ที่โทรศัพท์เราเตอร์มันจะได้เอากำลังมาจ่ายให้ไอ้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเราก็ไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตข้างนอกแล้วก็วิ่งผ่านสายอินเทอร์เน็ตเข้ามาตรงนี้เพราะถ้าเกิดเปิด Wi-Fi หรือว่าเนี่ย Wi-Fi อันนี้ไปอันนี้มันต้องเอา Wi-Fi มาจ่ายให้2ตัวในระยะที่ไกล เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด 4G นะการโหลดภาพนี้แป๊บเดียวเอง เนี่ย แต่กล้องอันนี้ไม่ใช่กล้อง 4G นะคือมันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้ว Wi-Fi มันวิ่งออกเน็ตนอก ต้องอธิบายประมาณนี้เผื่อบางคนแบบไม่เข้าใจเดี๋ยวผมดูนะเนี่ย อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อแป๊บนึง อ๋อมันดับนี่ว่ะ กล้องมันดับ เฮ้ยมันไม่ดับกล้องยังติดอยู่ อุปกรณ์เชื่อมต่อแต่ Wi-Fi มันอาจจะช้า กล้องมันติดอยู่แต่อุปกรณ์มันอาจจะช้า เนี่ยมันอยู่ไกลแล้วมันไปแล้ว กล้องมันก็ยังติดอยู่นะแต่อุปกรณ์ มันช้าเพราะว่ามันอยู่ไกลเห็นปะขนาดคลื่น 2.4G ที่ว่าไกลๆนะระยะเนี่ยแค่ประมาณ10กว่าเมตร จากตัวบ้านแต่มันอาจจะมีต้นไม้บังอะไรอย่างเงี้ยมันยังอ้าวกล้องออฟไลน์ไปแล้ว เดี๋ยวผม restart กล้องก่อนปิดแล้วเปิดใหม่ กล้อง น่าเบื่อ เดี๋ยวผมถอด สายพลังงานก่อน ปิด เปิดใหม่ดิ นี่เห็นได้ยินทรงยินเสียงอะไรเลย ทำไม มันปิดจริงปะเนี่ย เปิดแล้ว รอมันเปิดรอมันเปิด เนี่ยอันนี้คือกล้อง 4G กล้อง 5G อะไรอย่างเงี้ยที่มันต่างกันยังไง คือความแตกต่างระหว่างกล้อง 4G 5G Wi-Fi มันต่างกันยังไงก็สรุปนะครับ กล้อง 4G กล้อง 4G คือกล้องที่ใส่ซิม ส่วนกล้อง Wi-Fi คือกล้องที่รับสัญญาณ Wi-Fi และกล้อง 5G ก็คือกล้องที่รับสัญญาณ Wi-Fi คลื่น5 กิกะเฮิรตซ์ ไม่ได้เป็นกล้องใส่ซิม ที่เป็นมือถือเทคโนโลยี 5G แต่มันเป็น Wi-Fi คลื่น5 กิกะเฮิรตซ์เป็นประมาณนี้คือหลายร้านน่ะแน่นอนหลายร้านอาจจะโฆษณาแบบแล้วบอกท่านไม่หมดหรือแบบ หมกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย กล้อง 5G มันต้องกล้อง 5G ไปเลย 4G มันล้าสมัยอะไรเงี้ยแต่ 5G มันเป็น Wi-Fi ถ้าเกิดท่านจะใส่ซิมอ่ะสรุปเลยท่านจะใส่ซิม เอากล้องใส่ซิมอ่ะ 4G เท่านั้น ถ้าเป็นกล้อง 5G ก็มันจะเป็น Wi-Fi ถามว่ากล้อง Wi-Fi ออกอินเทอร์เน็ตได้ไหมในที่ที่ทุรกันดารออกได้เนี่ยสมมติ ไอ้กล้องตัวนี้ใช่ปะจะไปออกอินเทอร์เน็ตใช่ปะเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็คือ 4G router มันคือ 4G router มันคือเราเตอร์ใส่ซิม ท่านก็เอาแต่มันใช้เนี่ยมันใช้ไฟ 12 โวลต์ ท่านต้องหาแบตเตอรี่รถยนต์สมมตินะ กรณีที่สมมติท่านไปอยู่กลางนา สมมติท่านบอกว่าเนี่ย ผมอยากจะไปอยู่กลางนาเดี๋ยวผมออกแบบระบบให้ ผมมีกล้อง Wi-Fi อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยคือแบบผมไม่มีตังค์ซื้อกล้อง 4G นะ ไม่อยากได้กล้อง 4G ผมมีกล้อง Wi-Fi ซื้อมาและซื้อมาผิด มีกล้อง Wi-Fi อยู่ตัวหนึ่ง แล้วอยากจะ ให้กล้อง Wi-Fi นั้นน่ะออกอินเทอร์เน็ตโดยที่กลางนาแบบอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยได้ไหมคำตอบคือได้ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงท่านเอาเนี่ย 4G router เนี่ยอันนี้ผมมี 4G router คือเราเตอร์ที่ใส่ซิมมันก็คือมือถือเครื่องนึงเนี่ยไอเนี้ยมองว่ามันเป็นมือถือเครื่องหนึ่งแต่มันกระจาย Wi-Fi ไปก็กระจายไปให้กล้อง กล้องก็ เนี่ยเชื่อมต่อกับไอ้ Wi-Fi router ตรงนี้ Wi-Fi router ก็สามารถ ต่ออินเทอร์เน็ตเราก็เลือกดูภาพได้เนี่ยอันนี้คือการแก้ปัญหาของกล้อง Wi-Fi ที่อยากจะออกเน็ต การถ้าเกิดท่านมีกล้อง Wi-Fi เยอะมากเลยแบบซื้อมาแล้วอ่ะจะให้เปลี่ยนยังไงอ่ะมีกล้อง Wi-Fi สัก20ตัวอย่างเงี้ย สมมุติแบบมีกล้อง Wi-Fi สัก20ตัวจะให้ซื้อกล้อง 4G ใหม่มันก็ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะเพราะว่าซื้อมาแล้วอ่ะ ก็แก้ปัญหาด้วยการเนี่ยท่านไปหาซื้อเราเตอร์สักตัวหนึ่งแล้วก็เอามาจับ แต่เอาจริงๆน่ะเราเตอร์ก็ไม่พอนะตัวหนึ่งท่านต้องหาตัวปล่อยสัญญาณเพราะว่าเราเตอร์ตัวนี้มันปล่อยสัญญาณได้ไม่น่าจะเกิน 5-6 ตัวก็น่าจะเดี้ยงแล้วท่านต้องหาตัวปล่อยสัญญาณที่เป็นเราเตอร์ Wi-Fi ไอ้แบบตัวกระจายสัญญาณเราเตอร์ที่มันดีๆอ่ะเอามาเสียบแล้วก็กระจายให้กล้องโดยเฉพาะอย่างเราเตอร์บ้านผมมีประมาณ5ตัวได้มั้ง เอามากระจายให้กล้องชุดหนึ่งเอามากระจายให้ โน้ตบุ๊กอันนึงมือถืออันนึงมีทั้งหมดประมาณ5ตัวเราเตอร์ แล้วก็มีใช้ mesh Wi-Fi ใช้อะไรเต็มไปหมดเราเตอร์ถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ไอทีเยอะๆ ตัวเดียวไม่พอตัวเดียวไม่พอ ก็ประมาณนี้หวังว่าท่านคงได้รับความรู้เกี่ยวกับกล้อง Wi-Fi กล้อง 4G เราเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับคลิปหน้าผมจะมาพูดข้อเสียของกล้องโซล่าเซลล์ พูดข้อเสียของกล้องโซล่าเซลล์กันว่ามันเป็นยังไงคลิปนี้ไว้เท่านี้ขอบคุณครับ